สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องเพียรพารวยชาแนลนะคะ มาพบกับเพียรนะคะในแนวทางลาวพัฒนานะคะ สูตร2นะคะ พี่น้องจ๋า มาท่ามกลางเสียงจักจั่นนะคะ พี่น้องจ๋า เสียงภัยจากธรรมชาตินะคะ พี่น้องจ๋าหากพี่น้องรำคาญก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ รอให้หยุดไม่หยุดเลยนะคะ พี่น้องจ๋า เสียงดังมากนะคะ ตอนนี้เพราะว่าบ้านแอดก็อยู่ท่ามกลาง ภูเขาลำเนาไพรนะคะ พี่น้องจ๋า เรามาตามสูตร2กันนะคะ พี่น้องจ๋าวันนี้เข้าหรือหลุดยังไงก็ ฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดโปรดรับชมด้วยความบันเทิง เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปี ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ สำหรับเมื่อคืนนะคะ วันที่ 6 นะคะ พี่น้องจ๋า วันที่ 6 ออก 003 นะคะ และก็ 20 นะคะ พี่น้องจ๋า เป็นยังไงกันบ้างคะ แอดก็ให้จับคู่ผิดจริงๆนะคะ พี่น้องจ๋าจับคู่ผิดนะคะ ไม่มาเลยนะคะ พี่น้องจ๋า ตัววิ่งน่าจะเอาตัววิ่งมาเป็นตัวเด่นนะคะ พี่น้องจ๋า นี่ตัวเด่นมานะคะ พี่น้องจ๋าตัววิ่งมานะคะ ตัววิ่งมา บนมาล่างเลยนะคะ พี่น้องจ๋า003นะคะ ทำไมอย่างนั้นแตกเลยนะคะ พี่น้องจ๋าสูตร2ของเราแต่สูตร1แตกนะคะ สูตร1แตกนะคะ220นะคะ ตัวตรงตรงเลยนะคะ พี่น้องจ๋าเม็ดเดียวนะคะ แต่วันนี้มาสูตร2ก่อนนะคะ สูตร2เดี๋ยวมาตามลุ้นกันต่อนะคะ วันที่10นะคะ จะเข้าหรือไม่เข้านะคะ สูตรเม็ดเดียวนี่มาแรงนะคะแซงทางโค้ง นี่ สูตร3ก็ไม่เข้านะคะ สูตร3ก็ไม่เข้านะคะ ไปตามลุ้นสูตร2กันก่อนนะคะ พี่น้องจ๋าเข้ามาแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะ พูดแข่งกับเสียงจักจั่นนะคะ พี่น้อง สูตร2นะคะ ให้เด่น9นะคะ9กับ2นะคะ ยังชอบ2อยู่นะคะ วิ่งนะคะ วิ่ง7 7กับ0นะคะ ยังชอบ0อยู่0อาจจะเหลือสักตัวนะคะ พี่น้อง คิดว่านะคะ เพราะว่าสูตรนี้นะคะ เป็นสูตรคำนวณตัวเลขนะคะ ตามกำลังรายวันนะคะ อาจจะมีเข้าและมีหลุดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เดี๋ยวแอดก็จะ วางให้นะคะ พี่น้อง แอดชอบนะคะ 90 สูตร 2 จะเป็นสายเจาะนะคะพี่น้อง 91 92 95 และ 97 นะคะ พี่น้องสามารถวิ่งรูดได้เลยนะคะ บางทีแอดก็จะอาจจะเจาะกระโดด หรืออาจจะเจาะไม่ถึงนะคะ เหมือนของเมื่องวดวันที่ 4 นะคะ วันที่ 4 ก็ให้ไปถูกนะคะ ถูกตัวเด่นนะคะ แต่ออก 49 นะคะ ถ้าวิ่งรูดเข้านะคะ 49 จะไม่ค่อยหลุดนะคะสำหรับตัวเด่นและตัววิ่งนะคะ พี่น้องจ๋าสูตร 2 นะคะ อันนี้ตัวเด่นไม่มานะคะ แต่มาตัววิ่งนะคะ พี่น้อง รอบก่อนนู้นนะคะ เป็นยังไงบ้างเนาะสูตร 2 หลุดไปนะคะ อ๋อ สูตร 2 สูตร 2 สูตร 2 ก็มานะคะ มาอยู่นะคะ 9559 เนาะ ส่วนมากจะไม่ค่อยหลุดนะคะ รูดถ้ารูด9เข้า 95 นะคะ รอบนี้ก็ 40 มาตัววิ่งเนาะ แอดก็มึนๆงงๆนะคะ ไปตามลุ้นกันต่อนะคะสำหรับวันที่ 10 นะคะ เรามาเจาะ 2 กันนะคะ ก็ยังชอบอยู่นะคะ 20 นะคะ 21 ดีไม่ดีจะมาเบิ้ลนะคะ 22 26 27 นะคะ แอดบางทีก็อาจจะเจาะไม่ถึงหรือว่าเจาะอาจจะเจาะไม่ถึงนะคะ พี่น้องก็สามารถไปรูดได้นะคะ อย่าลืมไปกลับนะคะ สูตร 2 ของเราวันนี้จะหมูหรือจ่าเนาะไปตามลุ้นตามเชียร์กันได้นะคะ พี่น้อง ส่วนแอดชอบนะคะ ส่วนตัวนะคะ พี่น้อง ชอบ 92 นะคะ 95 นะคะ 97 ส่วนตัวอะไรเนี่ย 90 ก็ชอบนะคะ พี่น้อง 27 26 22 นะคะ ถ้าชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ ป้องกันการลืมนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ รอลุ้นรอออกนะคะ วันที่ 10 เดือน 5 นะคะ ปี 64 นะคะ แนวทางลาวพัฒนานะคะ สูตร 2 นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอเพื่อนๆ พี่น้อง FC ทุกท่านนะคะ สุขภาพอนามัยแข็งแรงแข็งแรงนะคะเฮงๆรวยๆ ปังๆ ทุกท่านนะคะ จบคลิปก่อนนะคะ love love ทุกคอมเมนต์ ทุกไลค์ ทุกการติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ